ไม่เปิดอ่ะ
นี่ครับ
เอายัง
นี่
เพิ่งตื่น
เอายัง
นี่
ไปดิ
อาหารเช้ามาแล้ว
นาเอายังเนี่ย
หมดแล้ว ข้าวต้ม เดี๋ยว
เอ้ยเตยสั่งเธอนะเตยตั้งเสร็จ
กินก่อน 7 โมง
อุ้ยของเตยสวยไป
ไป
ดูว่าจะอยู่ไม่ได้ตัก
ฉันไม่หิวนะข้าวเช้าฉันไม่กิน
เนี่ยชงโอกินเราไม่สิ
กูแดกเผ็ดแต่เช้าเลย ขอให้ขี้แตกวันนี้ มันจะได้ลงมาสัก3 มื้อ
มือสั่น
หิวนะไม่ใช่หนาว เขาอยาก
หนาว
เอาเหรอ กูจะได้กิน
น้ำเป็นไข่อะไรอ่ะ
หืม
เออไม่ลงเลย
ไข่ไก่
ที่ต้องเปิดอันใหญ่
อยู่กระถุงขยะ
สั่นเนาะเปล่าเขย่าทีเดียว
อ๋อมีเครื่องปรุงเลยเหรอ
ไม่มี
ขยะใส่นี่นะ
เครื่องปรุงเขาไว้สำหรับโอวัลตินกับกาแฟ
เป็นไข่แบบลวกๆนะ
จริงเหรอเธอบอกไข่อุ่นอะคือ
อุ่นมือมาก
ไม่ทำยังไงไม่ออก
อันนี้เดี๋ยวเราออกจากที่พักแล้ว แล้วเดี๋ยวไปไหนต่อนะ
ไป ถนน ต้นยางแล้วก็อ้าว
ไปไหนอะถนนต้นยางอะไร
แล้วก็ไปวัด โอเคเราจะเช็คเอาท์นะคะ มีอะไรเหลือไหมไม่มี ปิดไฟก่อน ปิดไฟ ที่นี่ก็จะมีเป็นไฟแบบ โซลาร์เซลล์ให้แต่ไฟที่เป็นแบบ ไฟชาร์จแบตอะไรอย่างเงี้ยถ้าตอนเช้าจะต้องรอตอนเที่ยงนะ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศ ช่วง9 โมงรอบสุดท้ายนะคะ ก่อนที่เราจะไป อากาศเย็นแต่แดดแรงดีมาก โอเค เราจะไปกันที่รถนะคะ เป็น beauty blogger โอเค ดู
เดี๋ยวออกจาก บ้านสายหมอกไปคาเฟ่ระเบียงดาวก่อน แต่ที่นี่ไม่มี Wi-Fi แล้วก็ไฟก็ ไม่มีนะเพราะเป็นเวลาไม่มีนะไฟใช้โซลาร์เซลล์ ไปเดี๋ยวไปเจอกันที่คาเฟ่ระเบียงดาว ไป
โกโก้
หมายข้างทาง
เดี๋ยว
ฝั่งนี้ ฝั่งนี้
อุ้ยนั่นไงนะปลาดุกนั่นน่ะเห็นไหมน่ะตัวเบลอเลยนั่นน่ะ
ไหน
น้าฝั่งนี้
เห็นไหมน่ะว่ายอยู่นั่นน่ะ
น้าเขาให้ตกปลาปะเนี่ย
ไหนฝั่งไหน
นะเห็นไหมน่ะเตยเห็นไหมน่ะตัวเบลอเลยน่ะนั่นน่ะว่ายอยู่น่ะ
ห ลังเนี่ย
นั่นน่ะตัวเบลอเลยนั่นน่ะมันว่ายอยู่น่ะ
โอ้ โอ้จริงจริงจริงตัวเบลอเลย
นะ
นะ
แป๊บนึงสายพัน
แต่
เร็วๆเขาให้จับ
มัน พี่นนท์เห็นปะพี่นนท์เห็นปะ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
พี่จะดับเครื่องก่อนนะ
อืม อุ้ยน้ำมันว่ายไปแล้วไปไหนแล้ววะเนี่ยมองไม่เห็น
นั่นอยู่นั่น แล้วเมื่อกี้พี่นนท์บอกว่าตรงไหนฟูงเยอะ
น้าเร็วๆ
โห
เฮ้ยมันมีหลายตัวด้วยตรงนั้นนะมีปลาฉลามเหรอ
นะ ทุกคนตรงนี้ปลาเยอะมาก
เออเตยตรงนั้นไม่อยู่ในฝูง ตรงที่น้าโยนไป
นะมันกำลังว่ายไปหาน้าแล้วนะเห็นปะเห็นปะ
นี่ตรงนี้มี
นี่นี่นี่ฝูงนึงนี่เห็นปะเห็นปะ
เนี่ยตรงเนี้ยตรงที่น้าโยนไปเมื่อกี้
เอ้ย
ทุกคน
เนี่ยกระสูบเชียงใหม่
อะไรกระสูบเชียงใหม่
ตัวใหญ่ด้วย
ตัวใหญ่มาก
อุ้ยเนี่ยตัวอย่างเงี้ยเต็มเลย
ใช่
เอ้ย
น้าเร็ว
แต่กูรู้สึกว่าเขาห้ามตกว่ะไม่งั้นมันไม่เยอะขนาดเนี้ยเตยไปดูหลังว่าเดินเดินมาดิพี่
อืม
เห็นแล้วเดินไปเห็นแล้ว
นัท จริงเตยเห็นแล้วใช่ป่ะ
ตัวเบลอเลยเออ
นี่เตยต้องถ่ายนะก่อน
น้าถ่ายรูปเร็ว
จริงสระบุรีไม่มีเนาะ
เออฉันก็ว่า
แต่เราก็ไม่ได้เอาบ่อย
นี่นะคะ และตกปลาเจอฝูงปลาใหญ่มาก
นะอยากได้ปลาดุกตัวนั้น
นี่
ตัวใหญ่มากประมาณโลนึงครึ่งโลได้
ตายแล้ว
มีอยู่
ได้
ขอถ่ายรูป
ยังไงก็ได้อยู่
ไปเลย
จริงเพราะว่ายังไงมันก็ได้อะ
ไปเร็วๆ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 
ดูดิดูดิอุ้ย
โอ้ย
หูขนาดแค่นี้ยังหลุดเลยทุกคนดูดิ
หลุดครับ โคตรอ่อนเลยว่ะเย็ดแม่
ปลาเป็นฝูงขนาด
ไอ้แม่เย็ด ไอ้เย็ดลุง
ปั่นเร็วๆปั่น
ไอ้เย็ดนะ
ดูดิดูดิมันบอกว่ามาเลยมาเลยอย่างเงี้ย
ปั่นเร็วๆปั่นเร็วๆปั่นเร็วๆเฮ้ย
มาเลยมาเลย เร็วไปค่ะมันบอกกูจะงับทันไหม
รู้แล้ว นี่ รู้แล้วเอาดีดีกว่าอันนี้น่าจะสนุกกว่าแป๊บหนึ่ง
กูกลัวว่าเขาเล่นเราแล้วนี่เลย
พี่นนท์ถือ พี่นนท์ถ่ายหนูนะ
เออ
เฮ้ยถ่ายรูปถ่ายรูป
มาแล้วจ้าน้องเตยเล่
เออ
เอออะไรวะ เฮ้ย เตยเบาเตยเบาเตยเบาเออเบาเตยจะถึงแล้ว
น้าแกะให้ด้วยหน่อย
นี่ คอนเทนต์มาก มาเบ็ดงอ
เฮ้ยคิวขอ
เฮ้ย
แล้ว
ไม้นึงดิ
เดี๋ยวหักเดี๋ยวหักอย่างนั้น
คิวขอไม้นึงดินะขอก่อนได้ปะเอานนท์โทรศัพท์ไป
หลุดแล้ว
เหมือนไม่เหมือนตกในบ่อปลา
น้องหลุดแล้ว
เออเหมือนตรงในบอกอะน้าค่อยๆปล่อยเดี๋ยวมันตาย
เขาปล่อยเลย
อ่ะนนท์
เดี๋ยวตาย
นะคิวขอไม้นึงไม่ต้องทำ
อะดิ
อุดมสมบูรณ์มาก
อะไร
อุดมสมบูรณ์มาก
หมุน
<laughs> วุ้นแค่นั้นแหละแค่นั้นแหละก็กิน
ได้ใส่ของยังไม่ได้ปิดนะ
ไม่ เออ เปิดแล้วก็ปิดหน้ารอบเลย
อุ้ยปลาดุกตัวใหญ่มาก
อันนี้คือเปิดอยู่ปะ
มีปลาดุกด้วยเหรอ
อันนี้เกี่ยว
ธรรมชาติเวอร์
ตีแล้วก็ปล่อยมือ เออแล้วก็ปล่อย
น้ำใสมากเหมือนเป็นแหล่ง
แล้วก็ปิดหน้ารอกแล้วก็หมุนเร็วๆไม่ต้องเร็วมาก
หมุนเร็วๆไป ไปไป
เดี๋ยวมันจะตึง
เร็วไปคิว
ได้ แล้ว
ยกคันขึ้นยกคันขึ้น เออยกคันขึ้น
ได้แล้วมาแล้ว
คนละไม้นะคะก่อนไปหูย
อืม
เลยเหรอมันดึงแรงปะคิว
ได้แล้วไม่ค่อยเตยถ่ายไปปะ
แรงอยู่นะ
ใช่ไว้เฮ้ย
อุ้ยนี่มันไอ้นี่นี่หว่า เอ๊ะตกใจ
เรียกว่าอะไรนะ กระเซาปลากระเซา
น้าเร็วๆเดี๋ยวเขาได้ เสียวโดนมาก ใช่เพราะว่ามันเป็นเขาเรียกอะไรฝ่ายชะลอน้ำอ่ะ
แต่เขาไม่เขียนอะ ไม่แต่เขาก็ไม่ได้เขียนว่าห้ามจับ
จริง
อุ้ยนาฉันว่าไม่ใช่กระสูบอ่ะ
ไม่ใช่กระสือ
มันเป็นปลาพวงอ่ะ
โอ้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  ตะคริว
มันเป็นปลาพวงอ่ะนะปลาพวงที่กินไม่ได้อ่ะ
อุ้ยมันพูดได้
มันบอกไอ้เหี้ย อีลุงปล่อยกู
ปลาพวงปลาที่มันกินไม่ได้อ่ะนะ
นนท์ถ่ายให้หน่อย
น้ำเร็วๆมาสำลักน้ำ
มาพี่นนท์คนละไม้
ไม่เอา
เฮ้ยสนุก
จริงเหรอ
อ่ะอื้อ
ยังว่ะเธอไม่ได้
ได้ ไม่เหรอพี่นนท์ต้องเร็วกว่านี้
เออ
ไปตรงมุมนู้นตรงกลาง นาน เร็วเร็ว ทำไมมันหนีมา
งับแล้วงับแล้ว
เย้ได้เยอะ
อุ้ยฉันได้
อุ้ย อุ้ยแรงเยอะมาก
เออแรงเยอะตัวใหญ่
แรงเยอะมาก
ใช่นะแต่ไม่ใช่กระสูบอะน่าจะเป็นปลาของมัน
ปลาของเชียงใหม่
โดนไหม
ไม่โดน
ไม่มีป้ายเราไม่รู้
ใช่
เขาตกไปกินได้ป้าแบบเนี้ย
พี่ว่าปลามันกินไม่ได้เตย
อันนี้ติดเหรอหรือว่า
นอนแล้วเมื่อไหร่จะขึ้นอ่ะ
มันแรงเยอะอะ
มันเยอะอยู่ใช่ปะ
ตัวใหญ่ ใช่ยังอยู่
โอ
ตัวใหญ่อะนะจะไหวเหรอวะ
้
คันนะจะหักหรือเปล่า
เอาอีกเอาอีกพี่นนท์หมุนเร็วหมุนเร็วเร็ว
อย่าจะทำหัก
ไม่หมุนหมุนยกหมุนยก
มันดึง
อุ้ยตัวใหญ่
โอ้
ใหญ่มาก
ปลาอะไร
ปลาอะไรวะน่ะ
ทุกคน
คีบข้างล่างด้วยอ่ะปลาอะไรวะ ปลาอะไรวะเพิ่มมีคีบข้างล่าง
ระวังครับ ไม่รู้อะ เชียงใหม่เขาชอบโพสต์ขิงเลยเนี่ยเรา
น้องก็มาตกที่นี่เลยนะ
โอ้โห
น้องก็มาตกที่นี่
โอ้โห เดือด
หมุนหมุนอีก
เรียบร้อยโอ้โหใหญ่มาก
โอ้ยไอ้น้องอ้วนเฮ้ยมันโกรธหรือเปล่ามันพองตัว
เฮ้ยตัวใหญ่มาก
อุ้ยแต่เขาอุดมสมบูรณ์มาก
ทุกคนดู
ปลาอะไร
พี่นนท์ได้ตัวนี้
2 โลได้ปะ
ตัวใหญ่มาก
จริง
น้าปลาอะไรวะ
ไม่รู้
น้าถ่ายรูปให้น้าหน่อยสิ
เออถ่ายรูปไปขิงหน่อยดิ
โอเคโอเคไปแล้วค่ะ
รายละเอียดครับ
ดี
คล้ายกันครับใช้พริกลาบตัวเดียวกัน
อ๋อ ก็ตอนนี้เราก็มาถึงร้าน
โอเคครับพี่ขอบคุณครับ
เฮ้ยแป๊บหนึ่งนะ
ลาบ
ทำไมเขาถึงยืนแบบนั้น
ชื่อ ลาดลุงคำ
ทำไมเขายืนอย่างนั้น
ไหน
หรือว่าเธอสั่งอะไรบ้าง
ทำไมเขาถึงยืนแบบนั้น
เมื่อกี้เขาแนะนำเมนูอะไรนะ
ซ่าหมูสุก
แล้วดูขาดิ ดูตีน
จังหวะเดิน
ก็ลองกิน
ดูตีน
จังหวะเดินจังหวะเดิน
ดู มาเดี๋ยวเราช่วยดู ไปจดอ่ะ คือเล่นโทรศัพท์ตอบแชทเลย
อะไรอ่ะ ลายมือเลยอ่ะซา ล่าแล้วเขียน สอเสือทำไมเนี่ย
อ้าวไม่ตัดกล้องเหรอ
ตัดกล้องอะไรอ่ะ
กดปิดนะ
ไม่ตัด
ไม่ถ่ายอยู่
อ๋อ
เอาอะไรบ้างนะ
ต้มแซ่บเอ็นแก้วเตย กินปลากันไหมอ่ะกินปลาบ้างไหม
ไม่กิน
คน
ปลาเผาเหรอ
อื่นกิน
หรือว่าปลาช่อนทอดแปะซะ
ไม่มีว่ะนี่จะเป็นผัดเผ็ดอ๋อนี่ไง เมนูทอด นาเลือกมาดิ เนี่ยอยู่กันนึงอ่ะ
ดูด้วย
กบทอดกระเทียม
มองไม่เห็น
คอหมูย่าง
เตยคอหมูย่างพี่เตย
ซ่าก็คือเหมือนคล้ายๆน้ำตก
ขอเลือกอย่างหนึ่ง
อ่าฮะ
ผัดเผ็ดปลาคัง
แจ๋ว
แต่เหมือนที่นี่เขาขายปลาคังนะฉันเห็นคือคำว่าปลาคังอยู่แบบเป็นเมนูต่างหาก
หากินต้มยำกบเหรอ
เออ
ย่างรวมไหมย่างรวมมีอะไรบ้าง น่าจะมีคอหมูกับไส้ย่างป่ะ
เออ
เอาไหม
แต่นะเขาสั่งคอไปแล้วอะก็เปลี่ยนเป็นตัว เขาจะกินคอไหมเขากินคอไหม
ไม่เอา
อะไรอ่ะ
ยำมันมีย่างรวม
ไม่เป็นไรเขาไม่กินไส้
เออ
กินปีกไก่ทอดไหม
กิน
เลือกเลยน้องเอามาเลย เอาเลย ผัดเผ็ดกบ
ต้มแซ่บเอ็นแก้วไหม
สั่งแล้ว
สั่งไปแล้ว
อุ้ยทำไมใส่อารมณ์ทำไมกับผัวกูอะ อุ้ยนะ
อันนี้เป็น ซ่าหมูสุกนะคะแล้วก็อันนี้เป็นตับหวานน้องสนใจไหม
ใกล้ไปไหมอะ ไปไหน
อันนี้ข้าวหมูย่าง
ทำไมต้องเคียวแจ๊บ
เสียงนะฉันเคียวไม่มีเสียงอยู่แล้วเพราะว่า
อร่อยครับ
ทาดา
ไม่มีน้ำมาฉันกิน ฉันเสียใจว่ะ
ไม่ค่อยมีใครขับ เสียใจอ่ะถ้าเตยบอกเตยไม่กินปลาเตยกินปลาปะ
ไม่เคยกินปลาคัง
ปลาก็สั่งมากินคนเดียวรู้สึกผิดจัง
มันคล้ายๆปลาดุก
อร่อยกว่า ปลาดุกอย่าไปเปรียบกับใคร
อ้าวดีครับ ตอนนี้อยู่ พระธาตุดอยคำ เดี๋ยวดูนี่เดินโอ้โหขับรถมา ดูทางเดินขึ้นไป ไปลุย
ควร
ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่วัด พระธาตุดอยคำ
เราจะไปไหว้หลวงพ่อทันใจกันนะครับ
จำไม่ได้
จะขอพรหนึ่งข้อเท่านั้น
หนึ่งแค่ข้อเดียวต้องข้อเดียวใช่ไหม
แล้วแต่ก็คือเขาก็บอกว่าแบบ
จ้า
ให้เล่าให้ละเอียดอะไรแบบเนี้ย ก็จะ
ว่าขอทำไมหรอหรือว่าอะไร
ใช่ให้เราสมมุติว่าชอบใครและอยากได้เขาเป็นแฟนอย่างเงี้ยก็ต้องเล่าให้หมดว่าลักษณะเป็นยังไงชื่ออะไร อยากจะแบบคบ ให้ หรือว่าขอให้สัมภาษณ์งานผ่านสมมุติก็ขอให้แบบ พูดให้ละเอียดบอกรายละเอียดให้ครบ ไม่งั้นเนี่ยเขาบอกอยู่เห็นไหมเขาประกาศเห็นปะ
อืมเขาก็จะมีประกาศบอกเนาะ
ว่ายังไงใช่
อืม โอ้โห
แนะนำเอาร่มมานะครับร้อนมาก
จริง
ใส่แขนยาว
เดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนกันดีกว่า จะเป็นไปไหว้พระด้านในนะคะ น่าถือนะ
ตามกำลังศรัทธาแล้วก็คนละ3 ดอก เสร็จยัง ติดไหม
เบบีดูอันนี้ก็ได้น่ะ ไว้ข้างหลังก็ได้
อ๋อ มีคาถาบอก
หลวงพ่อพระเจ้าทันใจจงรับไปด้วยแล้วก็กล่าวว่าสาธุสาธุ แล้วก็เอาดอกมะลิไปวางไว้ที่ต้น
ไปจัดมวยมันจัดมวยเชียงรายปะ
เมื่อเรามีความปรารถนา
ตอนนี้เราไหว้เสร็จแล้วเราก็จะออกมาชมวิว
ลานชมวิว
จุดชมวิวเชียงใหม่นะคะ
บันได บันไดทางลงแต่ว่า
นี่มาทางนี้
อย่างน้อยก็160 180
อะไร อะไรเธอหล่อมากใส่แว่น
วิว
เห็นเชียงใหม่หมดเลยปะ
ฉันร้อน เห็นเชียงเหมา
หมดเลย
พูดให้ถูก
เชียงใหม่
อย่าพูดผิด
แต่ถ้าดอยสุเทพเราจะเห็นสนามบิน
ตรงนี้ ที่เราไปตกปลามาเช้า จุดตรงนู้น
ตรงนี้เป็นหลวงพ่อ
โอ้ช้อน
พระ พุทธเบิก ฟ้าประทานพรนะคะ ทำไม
หน้าเหมือนลิงเลย
ว่าสลับกับอ้อมใหญ่
ถ่ายรูป มาเฮ้ยใกล้ไปถ่ายให้เห็น
ม่วงใหญ่มาก
ห้ามจับ
ข้าพเจ้าผู้นี้นามสกุลนี้
อุ้ยข้างในสวยมาก
มาขอพรหลวงพ่อพระเจ้าทันใจช่วยข้าพเจ้า เรื่องถวายองค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจตามที่ข้าพเจ้าได้สัญญาเอาไว้แล้วกับหลวงพ่อพระเจ้าทันใจ ขอองค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจจงรับไปด้วยแล้วก็กล่าวว่าสาธุสาธุ แล้วก็เอาดอกมะลิไปวางไว้ที่ต้น เมื่อเรามีความปรารถนาต้องการอยากจะของใหม่ก็ขอกับท่านต่อไปได้เลย
โอ้ สาธุ สาธุ
เมื่อท่านได้ไหว้สาบารมีองค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจแล้วก็อย่าปล่อยโอกาสเหล่านี้พลาดไป
ก็จะเป็น แม่ย่า
เชิญท่านทั้งหลายรีบไปบูชาเหรียญหลวงพ่อพระเจ้าทันใจที่ทางวัดพระธาตุดอยคำได้สร้างขึ้น
ยักษ์ตาเขียวนะคะ ตรงนี้จะเป็น
พอท่านบูชาเสร็จแล้วให้เคารพ 10
สอน ลมโอ้โห ตีละครั้งก่อน เดี๋ยวเรามาถอดกระโปรงคืนก่อนนะ
ป้ามาก่อน
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผู้ใจบุญทั้ง
เลย
เย่อ้าวเลยอ่ะถ่ายให้หน่อยถ่ายให้หน่อย
หลายที่ได้เดินทางมาจากจังหวัดแดนไกลเพื่อมาขอพรขอบารมีองค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจ
อ่ะ
เมื่อท่านมาถึงแล้วเพียงแต่ท่านจุดธูป3 ดอกเท่านั้นเองและก็ขอพรจากท่าน เพียงแต่เราเอ่ยชื่อของเราข้าพเจ้าชื่อนี้นามสกุล
ไม่เข้า นี่ถึงแล้วครับ วิว วิวเขาอินทนนท์
ฉันว่าฉันก็ยังแบบว่ามีเซนส์เรื่องการเลือกที่พักนะ
6 โมงกว่าแล้วแต่ว่ามืดแล้วดูนู่นสวยดี
แต่นมแข็งโป๊กเลย
นะ เขาเป็นเหมือนไฟที่แบบ อะไรนะ ปลูกผักเหรอรักษาอุณหภูมิอะไรเงี้ยโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บของเข้าที่พักก่อน หนาวไหม
หนาวมาก
หนาวขอก้อนหน่อยดิ
<laughs> นี่ถึงที่พักแล้วไปพาไปดูที่พักหน่อย ห้องน้ำ มีเครื่องทำน้ำอุ่นปะเหมือนเขาบอกว่ามีห้องน้ำสวยสวยนะครับ ห้องน้ำสะอาดมากเลยไปดูห้อง อุ้ยต้องปิดประตูด้วยเดี๋ยวยุงเข้า
ห้องพักสวยมาก
อ๋อมีห้ามสูบบุหรี่ ควรรักษาความสะอาดมีปลั๊กอ๋อมีปลั๊กพ่วงให้ด้วย มีปลั๊กพ่วงพัดลมแต่ไม่น่าใช้นะเย็นมาก ดูวิว เห็นไหม เตียงนุ่มไหม เตียงนุ่ม ห้องสวยมากเดี๋ยวผมพาไปดูวิวข้างนอก ห้องสวยมาก
ฉันเป็นคนเลือก
เล็กมาก
เป็นไงบ้าง
คิวเป็นคนเลือกที่พักครับ
คืนเท่าไหร่ครับ คนละ500ป่ะเฮ้ยคนละพัน
ไม่ถึงรอบแรกจ่ายมัดจำไป500
คนละ
อะไรอะ
อ่ะมึงโทรมาบอกกูแล้วกัน
ที่พักอะ อ่ะที่พักมันเท่าไหร่
เธอโอนค่าที่พักรอบแรก
นี่
1,100ป่ะ คนละ750
มัน1,500
นี่ดูวิว อ๋อคืนละ1,500
ถ้าเทียบกับตอน
ใช่เพราะว่าหน้าไฮเนี่ย
ถูกนะครับแล้วก็ห้องสวยด้วยเป็นโดม วิวแบบนี้ แล้วตรงนี้มันมองทะลุ เป็นวิวได้
ก็จะยกเก้าอี้ไปนั่ง
โอเคเดี๋ยวผมขอเก็บของก่อนถูกใจมาก นี่ สั่งหมูกระทะมา500 บาท หนึ่ง แล้วก็อีกหนึ่ง
เยอะป่ะเธอ
เยอะนะเยอะอยู่นะเดี๋ยว ต้อง ขอจัดการก่อนค่ำคืนนี้
เยอะนะ
ฝากทองไว้ที่นี่500 บาท
ก็
โทรสั่งได้นะครับ
อุ้ยจานเดียว
สองจานเลยอ่ะนะ
จริง เออ
เฮ้ยสองจานเลยอ่ะ
มีทิชชู่ใช่ปะ
เติมทิชชู่ในห้องให้หน่อย
เฮ้ยเออแต่ความจริงมันต้องถ่ายตอนมีหมูในกระทะด้วยว่ะ
ใช่แบบควันเยอะๆหน่อย
ได้
เอานนใส่ไปก่อนเธอใส่ตับอะ
Angry Bird แค่ตัวเดียวเองอะ
เอามาคนละตัวไอ้ที่เบิร์ดคนละชิ้นนะใช่ไหมเตย
ใช่
<laughs> เพราะว่าเอามาสี่ตัว
กินได้แล้วเหรอ
เจ็บเตยฟังเพลงเหรอลูก
อืม
เออเอาลำโพงมาปะพี่เตย
ไม่ได้เอามาถามเตยแล้วเตยบอกมาทำไม
ก็คิดว่ามันในเขามันต้องสงบอะเนาะ
เออ
อุทยานอะไรเงี้ย
จะเปิดเพลงดิ
ไม่แล้วคนอื่นมีปะ คนอื่น
ไม่เขาก็ไปรีวิวว่า
กี่องศาแล้ว
ตอนนี้
17
17
ดูก่อนดูก่อนอย่าไปเชื่อคนอื่นง่ายๆ
17 นี่
โดยเฉพาะกระเทยอย่าไปเชื่อง่ายๆ
ไอ้แก่ นะบูลลี่เหยียดเพศอย่างเงี้ยมันไม่ได้ไงเราทำช่องไม่ควรเป็นคน
17 องศา ผิงไฟหมูกระทะจบไปแล้วครับ นี่ดูพี่คิวพี่คิวกระดิกไฟให้ดูหน่อย นี่ นี่ อุ้ย
นี่หาน้ำบ้างดิ พี่เต้ยกระดิกสิวให้ดูหน่อย
อ้าว นอนก่อนวันนี้เจอกันพรุ่งนี้